นาข้าว ดินเป็นสนิมเหล็ก หรือว่าน้ำเป็นสนิมเหล็กเนี่ยเราจะทำยังไงดี โยเก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงปัญหาที่บางพื้นที่เป็นอยู่ก็คือดินหรือว่าน้ำเรามีลักษณะเป็นสีสนิมก็คือสีออกน้ำตาลแดงๆนะครับ โดยสาเหตุหลักๆ เกิดจาก ธาตุเหล็กที่มีอยู่ในดินแล้วมันเป็นธาตุที่สามารถละลายน้ำพอมันละลายน้ำได้มาจับกับออกซิเจนที่อยู่ในน้ำก็เลยกลายเป็นสีสนิมนะครับ อาจจะเป็นคราบที่อยู่ในน้ำหรือว่าคราบที่อยู่บริเวณดินก็ได้หรือว่า บิเขาเรียกว่าหักออกดินก็จะมีลักษณะเป็นสีออกน้ำตาลแดงก็ได้ อันนั้นก็คือหลักการเดียวกันก็คือธาตุเหล็กไปจับกับน้ำทำให้เกิด สนิมเหล็ก โดยถ้าเกิดมีเยอะๆก็จะทำให้เกิดปัญหาข้อที่1เลยนะ น้ำนะครับขาดออกซิเจนนะครับก็คือน้ำไม่มีออกซิเจนอยู่เพราะไปจับกับเหล็กหมดเลยนะ2ก็คือจะมีธาตุอาหารบางชนิดที่เวลาดินหรือน้ำมีปัญหาธาตุเหล็กเยอะๆเนี่ยก็จะขาดแคลนก็คือจะไปป้องกันการดูดซึม จะไปจับกับธาตุเหล็กทำให้พืชไม่สามารถดูดซึมได้ ซึ่ง 4 อย่างเนี้ยจะเป็นสำคัญก็คือฟอสฟอรัสนะครับแมงกานีส copper นะครับแล้วก็สังกะสี โดยที่สำคัญที่สุดคือฟอสฟอรัสเพราะฟอสฟอรัสเป็นธาตุอาหารหลักชนิดหนึ่งนะครับที่ต้องใช้เยอะมากๆ แล้วยิ่งเป็นช่วงข้าวเล็กๆเนี่ยจะมีปัญหาร่วมกับไอข้อหนึ่งเลยก็คือขาดออกซิเจนด้วย แล้วก็ฟอสฟอรัสไม่เพียงพอหรือว่าไม่มันใส่ไปแล้วมันกินไม่ได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้ข้าวเราจะเริ่มเติบโตได้ไม่ดีรากสั้นรากไม่เดินรากดำประมาณนั้นเลย แล้วอีก3ธาตุที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นผลทางอ้อม เช่นใบอาจจะเป็นสีซีดหรือว่าใบอาจจะแบบมีลักษณะสีม่วงต้นเตี้ยแคแกน อันนี้ก็คือเกิดจากการขาดธาตุรองอื่นๆ เสริมเข้าไปด้วย และอย่างที่3ก็คือ ธาตุเหล็กที่เป็นพิษก็คือพืชมันดูดกินซึมเหล็กมากไปจนเกินไปนะครับ โดยที่จะแสดงอาการที่ใบแก่ก็คือใบแก่จะมีลักษณะเหมือนจุดใบจุดเหมือนเป็นโรคใบจุดสีน้ำตาล แต่ว่าจุดมันจะเล็กแล้วก็มีจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งใบลักษณะประมาณนี้เลยไปขอรูปเข้ามานะครับจังซี่3เกษตรไทยละ ขอนิดนึงนะอย่าว่ากันนะครับแถวนี้ไม่มีก็เลยไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนก็เลยขอเข้ามา แล้วก็วิธีการแก้ไขนะครับ เบื้องต้นเลยนะถ้าเกิดเรามีลักษณะแบบนี้ข้อที่1คืออย่าขังน้ำนานนะครับ เพราะว่าเหล็กกับน้ำมันไม่มีออกซิเจนนะครับ แล้วก็เหล็กที่อยู่ในน้ำมันก็เยอะ ถ้าเกิดเราขังน้ำไว้นานๆพื้นที่ตรงนั้นโดยเฉพาะบริเวณแอ่งเนี่ยมันก็จะมีการสะสมเหล็กมากขึ้น ดังนั้นเราต้องมีการปล่อยน้ำออกแล้วไล่น้ำใหม่เข้าเพื่อเติมออกซิเจนแล้วไล่เหล็กออกไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับคือในสภาพดินที่เป็นกรดสูงๆเช่น ดินที่มีค่า pH ต่ำ พวกนี้จะ ทำให้เหล็กที่อยู่ในดินละลายน้ำได้มากขึ้นกว่าบริเวณที่มีค่า pH เป็นกลางหรือว่าค่อนข้างจะกลางนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีลักษณะดินเปรี้ยวเนี่ยก็จะมีลักษณะดินที่เป็นสนิมหรือว่าน้ำที่เป็นสนิมเยอะกว่าบริเวณที่พื้นดินมีสภาพ pH ปกติ ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการปรับค่า pH โดยการใช้ปูนขาวปูนไดโลไมต์หรือปุ๋ยปรับสภาพดินก็ได้นะครับ และอย่างที่3นะครับก็คือการใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าการหมักฟาง หรือว่าการใช้ฮิวมิกฮิวมัสก็ได้ ใส่เข้าไปเพื่อปรับโครงสร้างดินแล้วก็ปรับสมดุลในดินทำให้เหล็กเนี่ยไปเกาะอยู่กับพวกฮิวมัสฮิวมิกหรือว่าอินทรีย์วัตถุเพื่อทำให้มันไม่สามารถละลายน้ำได้ มันก็จะลดปริมาณธาตุเหล็กที่ละลายน้ำในดินได้อีกต่างหากนะครับ แล้วก็ข้อที่ 4 ถ้าเกิดใครมีเยอะๆ พยายามหมั่นหว่านปุ๋ยตัวกลางนะครับฟอสฟอรัสเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหามากๆ ก็ทุกครั้งที่หว่านปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยฟอสฟอรัสช่วยเข้าไปด้วยก็คือหว่านพรมเข้าไปเพื่อเติมฟอสฟอรัสให้พืชสามารถมีฟอสฟอรัสเพียงพอต่อการเจริญเติบโต ส่วนธาตุอาหารอื่นเช่นสังกะสีแมงกานีสหรือ copper ก็ฉีดทางใบช่วยไปด้วยก็ได้ ส่วนใครสามารถพักดินได้ก็ กลับดินหรือพักดินตากดินให้ดินที่มันมีธาตุเหล็กเนี่ยไปเจออากาศ เพื่อให้มันเกาะกับ ออกซิเจนที่อยู่ในอากาศ แล้วมันจะไม่สามารถละลายน้ำได้ อันนี้ก็เป็นวิธีช่วยอีกอย่างนึงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังเก่งรู้เรื่องการเกษตร สวัสดีครับ